พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านะครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมหาร้านนี้มานานแล้วไม่รู้ว่าย้ายไปไหนนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นครัวกระแตครับร้านนี้แต่ก่อนเนี่ยชื่อว่าแพกระแตนะครับคุณผู้ชมเด็ดมากร้านเดิมเจ้าเก่าครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์
คุณผู้ชมก่อนอื่นนะผมต้องแสดงความดีใจสำหรับตัวเองก่อนที่เจอร้านนี้นะครับร้านนี้เป็นร้านแพกระแตในอดีตซึ่งตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยไปถ่ายเป็นคนแรกรายการแรกเลยนี่ลูกสาวนะสวัสดีครับน้องกวางใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนั้นพี่ไปถ่ายมัน10 กว่าปีแล้วนะ
ประมาณ 15-16 ปีได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่ชื่อแพกระแตละ
ค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนค่ะเป็นครัวกระแตแล้วค่ะ
เป็น ทำไมถึงเปลี่ยนนะ
เพราะว่าลูกค้ามาก็ถามว่าไหนแพ
อ๋อ
ค่ะ ถามหาแพค่ะ เพราะว่า
มีเด็ก
ดั้งเดิมที่สุพรรณนะคะ จะเปิดหน้าบ้านก็เป็นแพอยู่หน้าบ้านนะคะ บ้านอยู่ริมน้ำค่ะ ย้ายมาแรกๆก็เป็นแพกระแตก่อน แม่กับน้าก็เลยปรึกษากันว่าเปลี่ยนเป็นครัวกระแตดีไหมอะไร
อ๋อ แต่ว่าผมหาเจอวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าลูกค้าเก่าๆนะถ้าใครที่เคยไปทานเหมือนผม หรือว่าเคยติดอกติดใจเมนูร้านเนี้ยร้านนี้มีเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
มากกว่าเดิมด้วยเขาบอก
ใช่ค่ะ จะมีเป็นอาหารพร้อมทานด้วยค่ะ
มาตรงนี้กี่ปีแล้ว
ตรงนี้ได้เข้าปีที่5แล้วค่ะ
แต่ว่าที่คนสั่งกันเยอะๆเลยอ่ะ มาร้านนี้ต้องกินก็คือ
เป็นเมนูกุ้งก้ามกรามทอดเกลือ
อันนี้ต้องสั่ง
ข้าวผัดเกลือ หลดบัวผัดกุ้ง ปลาม้า ทำต้มยำก็ได้ ทอดกระเทียมก็ได้ แล้วก็ปลาคังค่ะ
อัน เนี่ยอันนี้คุณผู้ชมนะสังเกตดูจะมีปลาม้าปลาคังในคนสุพรรณปลาม้าอร่อยใช่ไหม
ค่ะ
นอกจากนั้นนะมันยังมีแกงเหลืองหน่อไม้เปรี้ยวปลากระพงแกงส้มมะลุมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีไก่ไทยผัดเครื่องแกงสดโอ้เยอะอะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมเห็นที่ร้านนะมีตู้แล้วก็มีแกงคุณผู้ชมเรียงไว้รอเต็มไปหมดเลยคือของพวกนี้มันทำทีละอันไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ต้องทำทีละเป็นหม้อใหญ่ๆ ค่ะ
เป็นทำเขาจะทำทีละเป็นหม้อใหญ่ๆคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะแบ่งใส่กล่องในราคาหลักร้อยนะคุณผู้ชมที่แบบราคาต้นๆราคาที่เราแตะต้องได้แล้วเขาจะเตรียมรอไว้เลยเพื่อรองรับ
ค่ะ
Delivery
ใช่ค่ะ
ลูกค้ามาที่นี่นอกจาก present เมนูที่เรา present ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีขนมด้วยนี่
ใช่ค่ะมีเป็นขนมเค้ก
เขาบอกขนมที่นี่นะ
ขนมต้ม ขนมไทย
ผมชอบขนมไทยร้านนี้มากนี่คุณผู้ชมตะกี้เราเดินมาถึงร้านแล้วก็ขูดกันมะพร้าวอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็วางไส้เป็นมะพร้าวหวานอะที่จะทำขนมต้มใช่ไหม
ขนมต้มใบเตยมะพร้าวอ่อน
อันนี้ดังมากของที่ร้านราคาล่ะลูกมาย้ายมาขึ้นไหม
ใช่ค่ะ ราคาเท่าเดิมค่ะแต่จะมีบางตัวค่ะที่วัตถุดิบมันเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็ปรับ
เท่าเดิม ตอนนี้หมูแพง
ใช่ค่ะ
พิกัดอยู่ไหนเหรอเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกขอชิมอาหารก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณน้องกวางมากเนาะขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้รู้ว่าร้านไหนอร่อย สายกินไม่ถอยบอกหน่อยอยู่ไหน แนะนำร้านมากันได้ ซอกไหนรูไหนเราจะพาไปชิม
มาแล้วคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกเลยวันนี้มันเหมือนการย้อนรำลึกร้านเก่าแก่โบราณที่ผมเคยกินในอดีตร้านนี้เลยนะอาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยเป็น signature เป็นแบบว่าใครมาก็ต้องสั่งอย่างเมนูแรกเราตักมาก่อนเลยเนี่ยตัวนี้เขาเรียกข้าวผัดเกลือหน้าตาธรรมดามากคุณผู้ชมอะไรเนี่ยข้าวแมวหรือเปล่าอะไรมาคุกๆไม่เลยนะลองแวะมากินดูข้าวผัดเกลือร้านเนี่ยกินเปล่าๆก็ หอมอร่อยแล้วเขาว่ากันแต่ผมไม่ได้กินนานแล้วนะ หอมมากเลย กินเปล่าๆได้เลยเค็มๆหอมๆมันๆรสชาติดีแล้วก็อยากจะแซ่บนะกินคู่กับนี่ ปลาคังผัดฉ่า โอ้ยผมบอกเลยมาเลยร้านเนี้ยดูรายการจบมาเลยนะ วันอาทิตย์เขาเปิด เนี่ย เค็มกำลังดีหอมหอม รสชาติจัดจ้านเผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดแบบเผ็ดจนเกินไป หลดบัวนะฮะ บางคนก็เรียกไหลบัว ผัดกุ้ง กุ้งผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก ไอตัว หลดบัวนี่แหละ มันหันกินยากแล้วผัดให้อร่อยมันผัดยากนะ ได้ยินเสียงไหม มันอยู่ที่การเลือกด้วยเขาเลือกวัตถุดิบมาดีผัดดี พอเคี้ยวไปแล้วมันกรอบอยากให้ลองมาชิมดู คอหมูย่างเนี่ย บางคนบอกอะไรขึ้นโต๊ะคอหมูย่างที่ไหนก็มี คอหมูย่างร้านครัวกระแตเนี่ยเขาแนะนำว่าของเขาเป็นคอหมูย่างจริงอ้าวแล้วมีคอหมูย่างปลอมด้วยเหรอ แล้วก็ที่เด็ดก็คือ น้ำจิ้มของเขาไม่ใช่แจ่วร้านเนี่ยนี่เป็นน้ำมะขามเคี่ยวนะคุณผู้ชมน้ำมะขามเคี่ยว น้ำจิ้มเด็ดมาก คุณต้องลองมากินดูว่าทำไมมาร้านนี้ต้องสั่งคอหมูย่างด้วยเพราะอะไร หมักได้ดีเนื้อเป็นเนื้อมันเป็นมันแล้วก็เคี้ยวไปเนี่ยมีรสหวาน กุ้งก้ามกราม นี่ทอดเกลือนี่ทอดเกลือคุณผู้ชม หลุดเลยไม่ต้องทำอะไรหลุดเลย นี่ฮะ เน้นๆไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มคุณผู้ชมมันมีรสชาติในนี้อยู่แล้ว ร้านนี้อยากให้มานะ ต้มยำปลาม้า ต้มยำปลาม้าชิ้นโตๆนี่ นี่ปลาม้าซดน้ำก่อน เขาต้มยำมาได้ดีนะรสชาตินี่ ไม่หวานไม่อะไรนะคุณผู้ชม หนังปลาม้านี่เด้งมากก็เนื้อก็สดมากอ่ะมีเมนูอื่นอีกเยอะนะคุณผู้ชมมันไม่มีเวลาจะ present บอกคุณนะโดยเฉพาะขนมหวานที่นี่นี่ตัวนี้ผมเพิ่งได้รู้ว่าเป็นของใหม่ของที่นี่ตัวนี้จะเป็น layer cake และความพิเศษของเค้กตัวนี้ก็คือว่าไม่มีแป้ง เป็นเมอแรงคุณผู้ชมรู้จักเมอแรงไหมเมอแรงก็คือการเอาไข่ขาวมาตีแล้วมาทำเมอแรงเขาก็ไปทำได้หลายอย่างครีมเป็นไข่แดงนะฮะนี่แล้วก็นี่โอ้โห นี่แล้วเป็น layer cake ทำจากเมอแรง เป็นเค้กสไตล์ฟิลิปปินส์นะฮะโหอร่อยเลย ตัวนี้ก็ห้ามพลาดผมชอบมากตัวนี้นะคุณผู้ชม เป็นเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อน ที่ผมบอกว่าอร่อยเนี่ยผมไม่ได้เงินจากเขานะคือมันอร่อยจริงผมก็บอกอร่อยจริงถ้าไหนไม่อร่อยผมก็จะบอกแล้วไม่อร่อยแล้วขนมไทยร้านนี้ จะมีขนมไทยที่เป็นขนมต้มมะพร้าวอ่อนของเขา อันนี้ขอบอกเลยนะมาก็ต้องสั่งอย่าพลาดนี่ เห็นไหม สดใหม่อร่อยรสชาติดีชิมมาซะเยอะล้างปากซะหน่อยด้วยน้ำกระเจี๊ยบของหยวนเขา หาซื้อได้นะครับที่แมคโครมีขายอาจต้องแบบว่าแย่งกันนิดนึงช่วงนี้ขาดตลาดนะฮะเพราะว่า แมคโครห้างนึงก็ใส่ไว้2ลังแค่นั้นเองนะฮะ พูดไปในสปอนเซอร์โก ใส่ไว้2ตัน2ตันพูดผิดนะฮะคุณผู้ชมครับร้านนี้เป็นอาหารพื้นบ้านไทยสุพรรณนะฮะลองแวะมากินดูรสชาตินี่จัดจ้านไม่ผิดหวังแน่นอนเลยครับเขาเปลี่ยนชื่อเป็นครัวกระแตแล้วร้านอยู่ไหนครับน้องกวาง
ร้านอยู่รามอินทราซอย 5 แยก 4 ค่ะ ร้านเปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มค่ะ ร้านอยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ
ครับแวะมาได้นะครับนี่น้าเล็กนะฮะวันนี้ก็มาร่วมบริการวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ของรายการนะครับว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์มอบให้ทางร้านไว้ใช้1ลังส่วนท่านใดสนใจไปซื้อได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวผมฝากติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อย ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองวันนี้ขอบคุณครัวกระแตมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add LINE